สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์ กับบุหงาฮีลใจนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันค่ะ สัปดาห์นี้ดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะคำนำที่น่าสนใจ ชาวเมษในสัปดาห์นี้ เตรียมรับมือกับพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัว ดาวอังคาร เจ้าเรือน ยังคงส่งอิทธิพลให้คุณมีความกระตือรือร้น แต่ด้วยการโคจรของดวงดาวอื่น ๆ โดยเฉพาะดาวพุธและดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนการเงินและสื่อสาร ราศีพฤษภ อาจทำให้คุณต้องใส่ใจกับการจัดระเบียบความคิดและการใช้จ่ายมากขึ้น สัปดาห์นี้จึงเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับสมดุลระหว่างความมุ่งมั่นและวางแผนอย่างรอบคอบค่ะ บทกลอน เมษเอ๋ย เมษใจ อย่าได้หวั่นเกรง พลังเข้มแข็ง ดุจแสงตะวัน การเงินระวัง รอบคอบนั่นพลัน จากสร้างสรรค์ ความสุขสวัสดี เรื่องเด่นๆ ดีๆสำหรับราศีนี้ สัปดาห์นี้คุณจะยังคงเปี่ยมด้วยพลังงานและความกระตือรือร้น ที่พร้อมจะผลักดันสิ่งต่างๆ ให้ก้าวหน้า การจัดการเรื่องการเงินและการสื่อสารที่ดี จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จค่ะ เรื่องการงาน งานประจำ คุณมีไฟในการทำงานสูง ผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ แต่ต้องระวังความใจร้อนที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือความผิดพลาดจากการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป เจ้าของธุรกิจ มีไอเดียใหม่ๆ และพลังในการขับเคลื่อนธุรกิจไปในทิศทางที่ดี ควรเร่งลงมือทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงระบบงาน ฟรีแลนซ์จะได้รับงานที่ท้าทายความสามารถ และมีโอกาสสร้างชื่อเสียงจากการทำงานที่รวดเร็วและมีคุณภาพ แต่ระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับลูกค้า คนที่กำลังตกงานหรือหางาน มีโอกาสดีในการสัมภาษณ์งาน หรือได้ข่าวดีเกี่ยวกับการสมัครงาน ควรแสดงความมุ่งมั่นและพลังงานของคุณให้เต็มที่ พร้อมทั้งเตรียมตัวตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปกติ มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ จากความขยันและพลังในการทำงาน แต่ก็มีแนวโน้มที่จะมีรายจ่ายจุกจิก เพื่อความบันเทิง หรือการตอบสนองความต้องการส่วนตัว ควรบริหารจัดการเงินให้ดี และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัว เรื่องความรัก คนโสด คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจดึงดูดเพศตรงข้าม มีโอกาสพบเจอคนถูกใจจากการทำกิจกรรมที่ชอบ หรือการเข้าสังคม แต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจนนัก ค่อยๆศึกษาและใช้เวลาทำความเข้าใจกัน คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่นดี ความรักความเข้าใจมีมากขึ้น แต่ต้องระวังความใจร้อนของตัวเองที่อาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะเว้งเล็กน้อย ควรใช้เหตุผลและใจเย็นในการสื่อสาร เรื่องโชคลาภยังไม่โดดเด่นในเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงโชคค่ะ ควรเน้นการสร้างรายได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจะดีกว่า เรื่องสุขภาพ ระวังอาการปวดศีรษะ ไมเกรน หรืออุบัติเหตุเล็กน้อยจากการใช้ความเร็ว ความประมาทหรือความใจร้อน ควรดูแลตัวเองให้ดีและพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องบริวาร บ้าน รถ ทรัพย์สิน บริวารให้การสนับสนุนและช่วยเหลือดีค่ะ แต่ต้องระวังความขัดแย้ง เล็กน้อยกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สิน หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เรื่องต้องระวัง ความใจร้อน หุนหันพลันแล่น และการตัดสินใจที่รีบร้อน อาจนำไปสู่ปัญหาที่ไม่คาดคิดได้ ควรใช้สติและไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนลงมือทำสิ่งใด โดยเฉพาะเรื่องการเงินและเอกสาร บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก AI นะคะคำทำนายดวงเป็นแบบดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆไปใช้ และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัวเฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ